สวัสดีค่ะ ตอนนี้เมย์อยู่วัดพระแม่อุมานะคะ เอ่อ วัดพระศรี มหาอุมาเทวี วัดแขกสีลมค่ะ วันนี้เมย์มาวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เดี๋ยว สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีพิธีอารตีไฟ เมย์ก็จะอยู่ เมย์ได้เจิมอันแรกเลยสีขาวจากเอ่อตรงข้อพระศิวะค่ะ แล้วก็ข้างในทำพิธีไหว้ ดีใจที่ได้มาค่ะ